สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนสวัสดีลูกบ้านทุกท่านนะครับผมทั้งหนุ่มหล่อสาวสวยและหนุ่มสวยสาวหล่อทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม ดีเคดนะครับผมเกมเก่าแก่ๆเลยผมเป็นเกมที่รวมมาสไรเดอร์ต่างๆมาต่อสู้กันนะครับผมอันนี้เป็น emulator นะครับผมเพราะฉะนั้นภาพมันจะค่อนข้างแบบโซลูนิดนึงนะครับผม เราจะไปเล่นกันในโหมด VS Com แล้วก็ ก่อนหน้าที่ผมจะอัดนะผมทำการไป รื้อฟื้นมา นิดหน่อยนะผมโดยการที่ไปนั่งดู <laughs> มาสไรเดอร์ดีเคดมาประมาณ10กว่าชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ความเบียวและความวีฟนี่ค่อนข้างแบบ เต็มเปี่ยมเลยนะขอปลดปล่อยนะขอเล่นดีเคดเลยกัน พวก Final Form เลยแล้วกันนะ ไปร่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน สุ่มอีกทีเฮ้ยคิบะเฮ้ยริวคิ ได้ดิ ไฟ Attack ไรเลย ใส่ยับ ใส่ยับใส่ยับ เฮ้ยเอาว่ะ เปลี่ยนร่างได้ด้วย กลับเป็นร่างเดิมยังไง เฟอร์ลุปอ๋อกดอย่างนี้ เฮ้ยสามเหลี่ยมอุ้ยเกือบ Final จ้าฟอร์มไรเดอร์คูกะ Final Attack คูกะ อ้าว เปลี่ยนเป็นดีเคซะงั้น ดีเคกระโดดถีบแม่ง ถ้าเราจะใช้ ulti ประสานยังไงวะ ผมจะเปลี่ยนให้คูก้ากลายร่างไปในด้วงกวางยังไงวะ Perfect ทำเข้ม KO ผมต้องหาวิธีเปลี่ยน ในหานั่นเป็นด้วงกวางให้ได้ ไปเล่นอะไรดีวะเล่นอะไรดีวะเอาอันที่ผมแบบชอบที่สุดเลยต้องนี่ เบดร่างทองไปเลย มินอ๋อยังมีร่างว่าคุมอีกร่างนึงนี่วะ เบด ต้องหวดกับใครดีวะ นี่เลยท่านประธานเฮ้ยจ้ะ เอ้ยอยู่อ่ะเปลี่ยนร่าง ไคแม็กจามกระโดดถีบไปทีนึง อันติเมตเบิร์ด ฟาดฟัน เฮ้ย กระแทกหน้าแม่ง วอลตะ บอทเกมนี้มันง่ายนะผมต้องไปตั้งให้มันยากกว่าเดิม อันนี้ปานกลางนะปานกลาง perfect สคงต้องเล่นยากกว่านี้ มัน มาไหนวะ นี่น่าจะเป็นอันนี้ มันสุด นี่น่าจะยากสุด น่าใช่แล้วผมจำไม่ผิดตอนนั้นที่เคยมาตั้ง อันนี้เวลา โอเค คิดว่าน่าจะพอตึงมือละ ริวคิเหรอ เฮ้ย โบ มันต้องเจอ ราชาแห่งซีฟู้ดไอ้พวกนี้ ใครดีเจอใครดีแบ็คเหรอแบ็ค RX ยิบิกิไม่เอาดีกว่า ไฟดีกว่าขอหวดกับไฟแล้วกัน มาเลยร่างไหนก็มาเถอะ สุ่มไปเลย มาเลยเดี๋ยวมึงจะเจอพลังแห่งก้ามปู ไฟ เรียกอาวุธก่อนเลยเรียกก้ามปู เรียกก้ามปู เรียกก้ามปูก่อนเลยมา กล้ามขนาดเนี้ยกินกันทั้งหมู่บ้าน มาดิไฟ เฮ้ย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 จ้ะ เฮ้ยว่ะมันตึงกว่าเดิมอ่ะคุณผู้ชมมันตึงกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเลยอ่ะ ระเบิดใส่ดิ มา เลือด ทำไม เลือดมันไม่ลดเลยวะ ไกแม็กแจมมาดิ โอ้โห อุ้ยไอ้นี่หมอนี่มันเอาจริงหมอนี่มันเอาจริง มา โอ้โห นี่แหละพลังของบอท ที่โหดที่สุด มันตึงขนาดนี้เลยเหรอเรียกดาบปูออกมา เอา stamina ไม่พอ กระโดดไปกระโดดมาทำไมวะ โอ้โห มันตึงมาก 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 หรือปูมันกากวะ Ultimate Burst โอ้โหมันบล็อกได้อีก เอื้อ นานี้ แบ็ควีซันไอ้พวกนี้มันกระจอกไปว่ะ เฮ้ย ซอน แล้วเจอเมซอนงู มาเลย โอ้โหเดนโอเลยเหรอ มาเดนโอก็เดนโอเลย ไม่ซ่อนโอ้โหแล้วสู้ ในป่าเขาลำเนาไพรอย่างนี้ด้วย มาเลย หรือจะตกให้ดูเองอะ ไฟ นิวเดนโอ ภาคนี้ไม่เคยดูสงสัยภาคนี้ไม่เคยดูขอโทษทีเพื่อน มารู้จักอาเมซอนไหม มั่วเลยมั่วเลยมั่วเลย มันบล็อกยังไงวะ อ๋อกดถอยหลังค้างโอเคเข้าใจแล้วว่ามันบล็อกยังไง มาเลย ไอ้ปูนั่นแม่งกากจริงๆด้วย กี้ กี้เฮ้ยสามเหลี่ยมโอ้ยใช่แม่งโอนี่หว่า มองไม่เห็น คันตัว เฮ้ยวูเอ้ยอย่าฟันกบก็เป็นกบตัวสุดท้ายของโลก มันเสียงอะไร ติ๊ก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  ด่านี้ สับเขาเต็มหน้า ตายไหมเมซอนกู เมซอน อย่าเพิ่งยอมแพ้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  ตา เรากี้ กี้กี้ กี้ กี้ กี้กี้กี้ กี้ สันมือพิฆาต หรือลูกถีบสันมือพิฆาต ถ้าโคตรกระจอกส่งก็เป็นกีกี้จริง กี้ ว่ากูหมดแรงจะเล่น กี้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  กี้ เอาใหม่ เออต่างคนต่างเรียก มาดิมันจะเกินไปแล้วมันจะเกินไปแล้วริวคิ คือไอแม็กซ์ อันตีเปล่า อันตีก็เอาอันตีเปล่าถ้าอยากอันตีก็มาดิ อ้าว ลืมดูเลือด ก็จะดูเลยมันจะอันติเปล่าจะสวนอันติให้ดู เดี๋ยวเรา โอ้เดี๋ยว เราจะเก็บอันติเอาไว้ คงไม่ได้ดูแล้วเลือดมันจะหมดแล้ว ขอก่อนเลยแล้วกัน โอ้โหไม่โดนอีก Attack Rider อะไร มังกรดำ เองอะสู้เขาไม่ได้หรอกโลกของริวคิมันเป็นโลกกระจอกไม่ใช่โลกกระจกแต่เองเป็นโลกกระจอก คือไอแม็กซ์ มาดิอันติมา อันติมา อันติมา เร็วๆเพื่อนๆรอดูอยู่เขารอดูกูสวนอันติมึงอยู่เนี่ย มา เอาไหม โอ้ มาดิ อะไรกดอะไรไหนบอก ขึ้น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 ซ้าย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 ขวา Final Form Attack Rider DDDDN Final Attack Rider DDDDN รับไป แห้งเลย <laughs> ถึงกับแห้งเลยเสียงต้องพูดบ่อยเหมือนเพลงนี้คุ้นๆเหมือนจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า เพลงดูคุ้นๆจังเลยอ่ะคุ้นๆหูจังเลยเพลงนี้เหมือน มันจะได้ยินมาจากเรื่องไหนสักเรื่อง <laughs> มาดิไฟ มาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิ ยิงแม่ง Clash of เดี๋ยว Clash of ขึ้นมา กูตามขึ้นไปต่อย ด้วยความไว Catch my time Come on ไม่มาอันเตีย ทำไมมาจะใส่เองแล้วนะ แค่สอบ นี่สองหมัด ทูที ไรเดอร์คิก เชี่ย <laughs> เกล นี่พวกกระจอกเอ้ยกลับบ้านดีกว่าไปกินราเมงดีกว่า ไอ้อูด้งบ้านขายอูด้งดีกว่าไม่ใช่ราเมง โอเคตามสุดท้ายแล้วผมไม่ไหวแล้วเอาเป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมเพิ่งดูมาเลยนะผม ดับเบิลอยู่ไหนวะ ที่จริงอยากให้คู่ดับเบิลไม่อยู่ว่ะ คู่กับเบสก็ได้อะ เฮ้ยเดี๋ยว เบส ผมจะเปลี่ยนเบส เฮ้ย นี่มันคู่แห่งจักรวาลไอ้เชี่ยสุ่มเจอแบบนี้พอดีงั้นเอาไปเลยคู่ฮิบิกิไป เอาเป็น ให้ Final Form เลย เดือดๆกันไปคู่สุดท้าย แต่ไม่รู้จะหาวิธีแปลงร่างเจอเปล่านะ ผมจะเปลี่ยนเบสเป็นอันนั้นยังไงวะเป็นดาบยังไงวะเป็น Ultimate Final Form ยังไงวะ กำลังจะหาวิธีเปลี่ยน ให้เบส กลายเป็นสุดยอดแห่งอาวุธอยู่ Final Attack Rider ดีเค ทืบหน้ามัน จะเปลี่ยนเบสยังไงวะ ไกแม็กซัม ผมจะเปลี่ยนเบสยังไงวะผมจะเปลี่ยนเบสยังไงวะ ผมจะเปลี่ยนเบสยังไงวะ โอ้มันตีมันเป็นร่างรวม มันเป็นร่างรวม ผมจะเปลี่ยนเบสยังไง ทำอะไร เฮ้ย บอทแม่งรู้ดีดูดิบอทไม่รู้วิธีอีก <laughs> ultimate burst ด้วย double combo โจ้ได้ไว้เจอกันเพื่อน มาแก้ตัวอีกรอบผมไปศึกษามาแล้ว ในที่สุดกูก็เข้าใจแล้วว่ามันทำยังไง อี มาเลย มาเลยใครโตะ สมบัติอย่างฉันอ่ะมันหาไม่ได้อีกแล้ว Final Form Rider Base Blade เอา เดี๋ยวให้กูเบสก่อน ใจเย็นFinal Form Base นี่ไง อย่ามาวิ่งใส่พี่ อย่ามาวิ่งใส่พี่ มาดิ อยากจะเล่นนักเหรออยากเล่นนักเหรอ ใส่ไม่ยั้ง ใส่ไม่ยั้งจากนั้น ultimate burst Final Form อะไรเดี๋ยว Blaze Game Team โอ้โหมัน เฮ้ยมันสวนโอ้ยเกือบ Blaze Blaze Blade Blade แล้วถ้าผมเปลี่ยนเป็นเบดอะเฮ้ย โอ้ย เฮ้ย ไม่ได้ไม่เท่นี่ดีกว่า ลุกขึ้นมาที่เขต อย่าเพิ่งนอนBlaze Final Form เลยเดี๋ยว Blade ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเดียนใจเย็น ใจเย็นเดียนใจเย็น ไอ้เชี่ยนี่ยิงไม่เลิก มึงยิงได้คนเดียวเหรอ มึงคิดว่ายิงได้คนเดียวมึงคิดว่ายิงได้คนเดียวเหรอ มา มาขอจับซะหน่อยได้ไหม เกมเอ็กซิม อันตีมาโอ้เอาว่ะทันว่ะ มางัดกันมาเลยทั้งนั้นอ่ะ อุ้ยอุ้ยเกือบอุ้ยขวา อุ้ยอุ้ยไม่ทันอันหนึ่ง ยังได้อยู่ Final Attack Rider ดีเค รับไปเต็มๆ เอานี่ไปกิน หมาดามาดาไม่ไหวไม่ไหว KO โอเคครับผมสำหรับวันนี้มาสไรเดอร์ตะลุมบอลก็ต้องขอจบเอาไว้เท่านี้นะผมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้าครับแม่งเอ้ยนั่ง เก็บข้อมูลอยู่10 ชั่วโมงอัดไปครึ่งชั่วโมง สมดุลสมบูรณ์แบบโอเคครับผมเหมือนเดิมครับแล้วก็อย่าหมกอยู่ในหน้าจอมากเกินไปนะผมออกไปหาชมนกชมไม้บริหารร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม เอวังก็มีด้วยประการราชนี้แหละ แยกย้ายบ้านใครบ้านมัน